ให้แองกัสดีกว่าครับมึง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 ความความอยากหยอกเขาครับ ความอยากหยอกเขาเขาอยากหยอก แองกัส กัดมา นี่ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวคำมีกับช่วงบรรยากาศแลงๆนะครับผมเนาะ นะครับกับช่วง อาทิตย์กำลังสิอัสดงนะครับผมเนาะกำลังสิตกลงดินนะครับผมเนาะ นะครับบรรยากาศนะครับอยู่ไฮ่อยู่นาท้องไร่ท้องนาคือเก่านะครับบ่ว่าจะเป็น เสียงไก่เสียงนกนะครับ ความเงียบสงบนะครับเสียงนกเขา นะครับพี่น้องนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาให้พี่น้องนะครับผมเนาะ ได้ซึมซับบรรยากาศเพราะช่วงเช้าๆมัน เป็นฟ้าบ่เปิดครับเป็นฟ้าปิดนะครับ ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาคือเก่าแล้วครับ นะครับธรรมชาติบ้านเฮานะครับ เสียงนกเสียงไก่นะครับเสียง ธรรมชาติบ้านเฮานะครับ นะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับผมเนาะไปชมเบิ่งน้องน้องวัวน้องงัวน้องควายนะครับผมเนาะที่เข้าคอกแล้วนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้องน้องวัวนะครับ อยู่ในคอกนะครับแล้วก็ควายนำมื้อนี้นะครับ นะครับพาเบิ่งสัตว์สัตว์เลี้ยงครับเป็น สัตว์เลี้ยงของบ่าวคำมีนะครับ ก่อนสิเข้าบ้านนะครับเนาะก่อนอาทิตย์สิลับขอบฟ้าไปนะครับ ไปพาไปทักทายกันก่อนนอนครับ <laughs> ไปเลยกันครับไปเลยครับไป นอนลูกนอนนอนนอนพากันเฮ็ดหยังคือมนไปสั้นพากะขาดหมดท่านละ เอ๊ะหน้าดำเนี่ยมันดื้อเทวะ เห็นว่าพี่โบแดงนอนแล้วเนี่ยนอนไหม ตาลเป็นไง กินยาอิ่มบ่มื้อนี่หึ กัดเป็นไง กัดเป็นไง หึ กัดเป็นไงลูก น้องกัดเป็นยังไงมั่ง หึ ปันใดจะขึ้นหึ ปันใดจะขึ้นปันใดจะได้เป็นแม่น้องเขาหึ กัด แห่งกัด <laughs> อยากหยอกครับ อยากหยอก กัด น้ำมันที่ชนนะครับ <laughs> อยากหยอกครับ ชนไหม แห่งกัด <laughs> แห่งกัด ครับ นะครับด้วย เลี้ยงกันมาแต่น้อยนะครับผมเนาะก็จะเกิดความผูกพัน หยอกเก่งๆครับแน่ เอ้า เอานะ <laughs> นี่ครับนี่เขาหยอกด้วยครับ เลี้ยงมาแต่ตัวน้อยๆครับเลี้ยงมาแต่ตัวน้อยๆแองกัดก็ได้ได้ไงไปสาวแล้วอ้าว หลุดบ่หยุดหลุดบ่เศร้า ขามมาพี่ก็ได้กัดสม สม สมเพิ่นดุดเขาบ่ได้แล้วสม สมเพิ่น น้ำผึ้ง เห็นได้ลูก หืม อันนี้ก็เลี้ยงแต่โตน้อยๆคือกันครับผมเนาะแต่ท่านได้เซายานมหุ่น ใหญ่เป็นสาวละได้ลูกเป็นไดเป็นได นอนเด้อมันนี่เด้อ พอบ่เฟียงพอบ่ซ้ำเนี่ยพอบ่ เฟียงอีกบ่ เริ่มดำแล้วครับคอกเริ่ม เริ่มอยากเปียกฝนตกมาเริ่มอยากเปียกตัวอยากดำ น้ำผึ้งครับ น้ำส้ม หูยาว บ่ไปหนามาหลังครับ เลี้ยงงัวกระทบบ่ไปหนามาหลังมีแต่จอยครับ เขาท่า กระทบ กัดดีกว่า หาน้องกัดดีกว่า ให้กัดดีกว่า โอ้กินอีนั้น กินอีนั้นแซ่บบ่ แซ่บบ่กินอีนั้น แซ่บบ่กินอีนั้น ถุงเงินครับควายไทยนะครับควายไทยควายไทยแท้ๆครับ สวัสดีจ้าเปิดเร็วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าถุงเงินจ้าเร็วๆสวัสดีเพื่อนดู นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเพื่อนว่านะครับสุขใดไหนเราจะเท่าบ้านแม่นอีหลีนะครับเนาะ มันคือวิถีชีวิตนะครับผมเนาะคือ การดำรงความเป็นอยู่นะครับของคนอีสานน่านมากนะครับ น้องเบ้าก็ค่อนข้างที่สิ ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับผมเนาะชอบ อย่างที่มันบ่วุ่นวายนะครับผมบ่ต้องไปแข่งขันกับผู้ใด นะครับผมเนาะบ่ต้องเร่งรีบนะครับผมเนาะ บ่ต้องไป เบียดเสียดกันนะครับผมเนาะ ครับ นี่คือความสุขที่แท้จริงครับ ได้อยู่เงียบๆได้อยู่กับบรรยากาศได้อยู่กับท้องไร่ท้องนาของเรานะครับผมเนาะ นะครับฝากพี่น้องไว้นำนะครับความสุขของพี่น้องเป็นแบบใดนะครับผมเนาะลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับผมเนาะบ่าวคำมีก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคนที่เขามาเบิ่งคลิปนะครับผมเนาะเขามาเบิ่งขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุก ยอดไลค์ยอดวิวนะครับผมเนาะขอบคุณทุก subscribe นะครับผมเนาะขอบพระคุณหลายๆนะครับ ถ้าชอบก็ไลค์ใช่ก็แชร์นะครับผมเนาะอย่าลืมกดติดตามไว้น้ำกันแล้วกันนะครับผมเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ช่องบางเบาเขามีไว้น้ำกันเดียวกันนะครับเวลาน้องเบาอัพคลิปใหม่จะได้บ่พลาดนะครับผมเนาะ นะครับ ความสุขของ คุณผู้ชมอยู่ที่ไหนนะครับลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบพ้อกันกับคลิปถัดไปอีกเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัว ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ